เพื่อบรรเทาภาระหนี้สินของประชาชน โครงการพักหนี้ครัวเรือนเกษตรกรรายย่อย และผู้มีรายได้น้อยที่มีหนี้ต่ำกว่า 500,000 บาท ได้เข้ามามีส่วนช่วยในการบรรเทาภาระหนี้สินของเกษตรกรรายย่อย และประชาชนผู้มีรายได้น้อยที่มีปัญหาชำระหนี้ โดยให้เกษตรกรรายย่อย และประชาชนผู้มีรายได้น้อย มีโอกาสนำเงินที่ต้องส่งชำระหนี้ไปฟื้นฟูตนเองในการประกอบอาชีพ และปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตของครัวเรือนให้ดีขึ้น ระหว่างการพักชำระหนี้และเพื่อให้มีโอกาสเข้าถึงองค์ความรู้ในการพัฒนาอาชีพ และเป็นการแก้ไขปัญหาหนี้สินอย่างบูรณาการและยั่งยืน
โครงการนี้ที่รัฐบาลช่วยมาก็ดีค่ะ อยู่ดีกินดีขึ้นมาอีกค่ะ ตรงนี้ อยู่สุขสบาย
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับพี่น้องชาวไทย